อ่างทอง นี่เลย ใครอยากได้ปลา สดๆราคาไม่แพง
ปลาสร้อยปลาหมอก็มีนะปลา
อร่อย โหมีปลาหมอด้วย
หมอโลละร้อย
แวะมาหาเลยคุณป้าอะไรครับ
นะ
ป้าอะไรครับ
ปลาสมศรีค่ะ
ป้าสมศรีนะ นี่
ไปออกข่าวเนี่ย
เอาเดี๋ยวไปออกให้ <laughs> ป้าสมศรีนะ มีลูกน้องนอนเฝ้าอยู่ด้วยเนี่ยโอ้ตั้งหลายตัว
แถวนี้มีเจ้าเดียวครับ
มีเจ้าเดียวนะครับ มีปลาอะไรบ้างเอ่ย สาวยกถาดไปป้าดูดิ มีปลาอะไรบ้าง
ปลาสวาย
อันนี้ปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาช่อน
แล้วนู่นน่ะ
ฮะ ปลาไหนนะปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาสลิด
ปลาสลิด เอ๊ะ ปลาสลิดไม่ใช่บางบ่อ อ่างทองอร่อยกว่า แหม
นี่ไงปลาสลิด
เพราะว่าปลาสลิดบางบ่อเราก็ไม่รู้บ่อไหนไง แต่ว่าถ้าอ่างทองนี่ต้องที่นี่เลย
อ่างทองต้องที่นี่ปลาธรรมชาติ
นี่นี่นี่โอ
อันนี้ปลาธรรมชาติเหรอคะ
้ ป้าสมศรีใจดีด้วย
ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> นี่ก็คือเป็นวิธีทอดปลานะครับ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆนำปลาลงไปที่ น้ำมันที่อยู่ในกระทะนะครับ ระวังกระเด็น ถ้าโยนปุ๊บไปนี่กระเด็นแน่นอนนะ ถ้าปลามันเปียกๆยิ่งกระเด็นใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นปลาช่อนนะครับ แดดเดียวจาก อ่างทองครับ โอ้ ปลาช่อนจากอ่างทองเรานะครับ ตัวกำลังพอรับประทานเลยนะ เอาจานใส่มา ปึ๊บ เอาทิชชู่วางเลย โอ้โห
ก็สับอะไรนะ
นี่นี่นี่ มา ตัวใหม่มาลงเลย แม่น่ารับประทาน